พี่น้องซุมเจ้าเห็นแพรวพราวแสงทองเล่าศูนย์บ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะศูนย์ดิมือเข้าเจ้าไล่สดนั่นแหมแถลงข่าวว่าน้องเพลงพิมรดาสิไปอยู่ไส แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องเพลงพิมรดาแล้วก็แม่น้องเพลงตอนที่หน้าที่ที่สิบเจ็ดนั่นแหม แพรวพราวเราก็จับมือถือขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามีคนเม่นบอกว่า ตอนเธอมาสมัครแพรวพราวบ่รับเธอพอบิ๊กรับเธอไว้บ่แม่นติพะนะว่าประประมาณว่าคนเม่นนะเม่นไปหาน้องเพ่งว่า ตอนที่น้องเพ่งมาสมัครนั่นแพรวพราวบ่รับแต่คนที่รับไว้นั่นเป็นพ่อบิ๊กบ่แม่นติพะนะว่านั่นน่ะ บัดนี้นี่แพรวพราวแล้วก็ส่งศูนย์นิดๆเราเลยเลยหันไปถามน้องเพ่งว่าแม่นอยู่บ่พะนะว่าน้องเพ่งก็เลยตอบว่าบ่จ้าแม่แพ้วกับพ่อบิ๊กไปฮับหนูฮอดบ้านจ้านั่น เป็นเหตุการณ์เป็นจังซี่เด้พี่น้องแม่แพ้วกับพ่อบิ๊กไปฮับน้องเพ่งจนฮอดบ้านบัดนี้แพ้วพราวก็เลยเสริมขึ้นว่า เมื่อนั้น ข้อยเป็นคนตัดสินใจแล้วก็เลยชวนพ่อบิ๊กไปฮับน้องเพ่งอยู่บ้าน คันบ่ฮู้ไทม์ไลน์ อย่าเม่นนะคะนั่นเห็นบ่คันบ่ฮู้อีหยังบ่ทันฮู้จริงอย่าเม่นไปตะพึดตะพือเออเม่นไปแล้วก็ว่าเขาความนั่นความนี่ เห็นว่าเขาบ่ให้ตอบเห็นว่าเขาบ่ทำอะไรแล้วก็ด่าเขาดีดีซุม เอฟ ซี มันแบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งก็ด่าฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็ด่าอีกฝั่งหนึ่งเออคันเขาสูนมากเขาฟ้องแล้วซุมเจ้าสิลำบากอย่าหาว่าข่อยบ่เตือนเด้อเห็นบ่คนที่เฮ็ดคลิปด่าแพรวพราวแสงทองนั่นแล้วฟ้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะให้ทนายจัดการนะคะ <laughs> เอาฮอดกระเซ้า ผลไม้ไปขอโทษแล้วฮอดรถตู้พุ่นน่ะเออบัดนี้นี่แล้วก็รับกระเซ้าไว้อยู่แต่ว่าฟ้องก็ยังฟ้องเหมือนเดิมนะคะให้เป็นกรณีศึกษาให้เป็นเคสสตาร์ดี้แล้วคนที่ด่าแล้วใน ติ๊กต็อก แล้วก็ว่าตอนนี้ก็ทยอยจัดการอยู่เห็นบ่ตอนแรก ด่าเขาเอาด่าเอาด่าเอาเห็นเขาบ่ตอบเห็นว่าว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะผู้ใดสิด่าได้ก็ด่าบ่แม่นดีเออบัดทางบัดเขาฟ้องกลับซุมเจ้าเป็นจังไดบัดให้เนี่ยเตรียมตัวขายบ้านขายรถขายหน้าขายเฮียนนะจ๊ะบอกลูกบอกเต้าซื้อผัดไทยไปส่งเรียนจำรถ <laughs> อย่าหาว่าเขาบ่เตียน เกียนคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายบ่แม่นว่าสิด่าเอาด่าเอาเด้อเออตอนแรกนะเขาบ่ตอบซื่อๆบัดตอน บางคนมันถูกด่าเนี่ยลางเทื่อมันมันมันรู้สึกว่าท้อมันรู้สึกว่าน้อยใจรู้สึกว่าโอ้ยโศกเศร้าเด้พี่น้องบัดนี้เขาฮุดฮึดขึ้นสู่เขามีกำลังใจ <laughs> เขามีเหียมีแห้งเขาสิฟ้องกลับเราซุมเจ้าสิตายอย่างเขียดซุมเจ้าสิหนาวอย่าหาว่าเขาบ่เตือน
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
นำเสนอไหมครับ
เมื่อแรกที่เธอมาแพรวพราวบ่ได้เอาเธอแต่พ่อบิ๊กเป็นคนรับเธอเข้ามา จริงเหรอ
อันนี้ให้พูดจากน้อง
อืม
บ่เลยค่ะอ่าแพรวกับพ่อบิ๊กไปรับหนูอยู่บ้านทั้งสองคนเลยค่ะ
<laughs>
อืม
และแม่เป็นคนตัดสินใจ
แม่นค่ะแพรว
แม่เป็นคนตัดสินใจที่ชวนพ่อบิ๊กไปรับหนูวันนั้น นะคะ
อืม
ดูไทม์ไลน์ด้วยนะคะ ดูไทม์ไลน์ด้วยดูคลิปด้วยว่าตั้งแต่แรกน้องเพลงเข้ามายังไงอย่าเม้นมั่วๆนะคะ
เออบ่แม่นแต่แพรวพราวเด้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาทีที่ประมาณนาทีที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราก็เว้าคือกันเด้ผู้ใหญ่บ้านก็ส่งศูนย์นิดๆเด้ตอนนั้นก็ได้ ฝากไปถึง เอฟ ซี ของน้องเพียงเพ่งพิมรดาคิดถึงตอนที่ซุมเจ้าฮักข่อยแน่เออบัดนี้บัดนี้ สิ ก็มาว่าให้ข่อยพะนะว่าน่ะความจริงแล้วข่อยบ่อยากออกข่อยบ่ได้บอกว่าเป็นชื่อผู้ใดเด้อข่อยบ่ได้ระบุว่าเป็นชื่อผู้ใด ข่อยอยากให้น้องเขาออกมาเว้าเอง เราพูดถึงว่าตอนที่เราโพสต์ว่าศิลปินผู้ใดสิอยู่กับ อันค่ายโตเกียวมิวสิกก็อยู่ผู้ใดบ่เต็มใจอยู่ก็บ่อยู่บ่ได้ว่ากันอยู่แล้วอึดอัดบ่ได้ว่าพร้อมที่สิฉีกสัญญาแล้วคนทั้งหลายก็ไปโจมตีน้องเพลงบัดนี้ก็มาพาดพิงถึงพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์และบางคนก็มีในแชทบางคนก็เอาภาพมาข่อยมีเบิดพะนะผู้ใหญ่บ้านว่านั่นน่ะเออ เราก็เลยสรุปว่าก่อนสิเม่นอิหยังให้มีสติก่อนสิเขียนหยังให้มีสติเลิกโจมตีเลิกด่ากันได้แล้วสันว่า
ครับ ตอนที่คุณ ตอนที่ คุณรักฉันคุณก็ยังรักอยู่ แต่พอคุณเกลียดฉัน คุณกล่าวมาเว้าอันนี้นู่นข่อยกับบ่เว้าอย่างแต่ว่าข่อยฝากว่าเออวันนี้ชัดเจนแล้วเนาะเอาที่สบายใจเพราะว่าข่อยบ่ได้ออกมาเว้า คือก็คือหลุดไปถึงหูเยอะมากนะครับ เป็นแชทเป็นคำเป็นชื่อเราเลยนะครับ คือเป็นชื่อเป็นรูปอะไรแบบนี้ ขอร้องว่าให้หยุดนะครับเพราะแล้ววันนี้เคลียร์ทุกอย่างนะครับ เคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับ ขอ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 ความกรุณาคือถ้าเข้าใจมองใดก็มื้อนี้ให้เข้าใจได้แล้วเนาะให้เข้าใจเลย แล้วก็ เอฟ ซี ผมพร้อมที่ไปว่าให้น้องก็ให้เข้าใจมื้อนี้ทุกคนต่างฝ่ายต่าง หยุด
มันแม่นความผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้พี่น้องเออโจมตีกันดีดีโซฝั่งนั่นก็โจมตีฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็โจมตีฝั่งนั่น เปลี่ยน เอฟ ซี เลย ด่ากันพี่น้องเอ๋ย <laughs> ความจริงแล้วตัวละครนี่เขาเจ้าเลิกด่ากันแล้วเด้เออมีแต่ เอฟ ซี ได้ด่ากันอยู่ตอนนี้นะบัดนี้นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อมี เอฟ ซี ฝั่งตรงข้ามผู้หนึ่งมาโพสต์ด่าเล่าว่าจังสั่นว่าจังสี่เล่าให้ เอ ไอ ตามสืบหาแล้วกับผู้นี้ก็ลบโพสต์ไปแล้ว เอ ไอ ตามสืบได้บัดเนี่ยกำลังฟ้องกันอยู่นะตอนนี้นะซุ่มนักเลงคีย์บอร์ดซุ่มเกียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนั่นน่ะบ่แม่นว่าอยากด่าผู้นั้นก็ด่าได้ด่าเอาเด้บัดยามเขาฟ้องกลับแล้วซุ่มเจ้าสิได้ขายบ้านขายนาขายรถเสียค่าปรับค่าไหมอย่าหาว่าข่อยบ่เตือนฮักผู้ใดเขียนไปได้แต่สั่งผู้ใดนี่อย่าสู่เม่นไปคำเม่นไปแล้วมันสิเข้าโตเจ้าของปากดีเป็นสีแก้ปากสีตัวนี้ซอสอสลาล้อเรือสระอีสีแปลว่าดีแปลว่าประเสริฐปากดีเป็นสีแก่ปากถ้าปากไม่ดีก็เป็นสีแก่ปากเหมือนกันแต่ว่าสีตัวนี้คือสอเสือสระอีสีแดงเรียกกันจะกบปาก <laughs> อย่าหาว่าอึ่งไม่เตียนสวัสดีครับสวัสดีครับ